จึงทำแก่คนมอสามอย่างน้ำใจ
สวัสดีครับ สวัสดีพบกับซ่องบ้านนอกออนซ่อนวันนี้เรามาพูดถึง มินิคอนเสิร์ตของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาครับ อยู่กาฬสินธุ์เป็นไงพี่น้องน้องเซ็กซ่าอย่าง เพลงอย่างไพเราะ น้องเซ็กซ่าโดยเพลงอย่าง ม่วนคือเก่าอุ๋งอิ๋งจะเป็นอุ๋งอิ๋งคือเก่าขนาดน้องไปกลางเว้น ไป ไปไหว้ไหว้หลวงหลวงปู่ศิลานะพี่น้องกลับมาถวายเสียง ถวายเสียงหลวงปู่ศิลาแล้วตอนถวายเสียงน้องว่า ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาสามารถร้องได้เพราะมาก ใครได้ฟัง ผู้ใดได้ฟังเนี่ยครับพี่น้อง ตอนน้องร้องแม่เพลงไม่ไอ้น้ำตาหล่นบน ขนาดไม่บ่ได้มิกเสียงน้องกังวงกังวาน เสียงออกกังวานมากเลยครับอุ๋งอิ๋ง แล้วก็หลังจากนั้นน้องมาเซ็กซ่าอยู่ อยู่ไอ้ เป็นตัวเมืองกาฬสินธุ์ลาน น้องก็ร้องเพลงออกมาอย่างไพเราะพี่น้องคนกะ น้องจัด จัดเต็ม น้องจัดเต็มจัดแบบเต็มที่เลย น้องเป็นมืออาชีพขึ้นกว่าเก่าพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋ง น้องโตขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็เป็นมืออาชีพแล้วก็ entertain คนสามารถเอาคนอยู่ในในร้านอย่างแบบ สบายสบายเลยผมว่าการที่น้องออกมาแสดงแนวนี้ ฝีมือน้อง เริ่มแข็งขึ้นแล้วครับเริ่มสามารถเริ่มเป็นโตโตเป็นสาวเริ่ม การ entertain ต่างๆเริ่มเก่งแล้วครับพี่น้อง ทุกคนอาจจะเห็นหลายๆช่องที่เอาไป ลงข่าวแหละครับว่าน้องแสดงแนวใดน้องใส่ชุดหยังแต่ว่าเมื่อคืนนี่พิเศษครับ ผมว่า หลังจากน้องบ่อ่าบ่ได้ค่อยออกคอนเสิร์ตปานใดเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นปิดวงครับเนาะ ก็มินิคอนเสิร์ตก็เพิ่นก็รับบ่หลายก็มีเมื่อคืนนี่ที่รับงานแรกที่ห่างห่างโดนเติบแล้ว ผมได้ฟังแล้วก็ ในคลิป ต่างๆที่เอามาลงผมก็เอามาวิเคราะห์พี่น้องฟังว่า อุ๋งอิ๋ง บ่ได้เป็นนำไมค์ครับน้องเสียงดีอยู่แล้วน้องเสียงฟัง ร้องม่วนใดก็ม่วนร้องจั่งใดก็ลื่นหูแบบ ฟังบ่เลี่ยน สังเกตพี่น้องสังเกตไปฟังตอนเพิ่น ร้องถวายเสียงอ่าหลวงปู่ศิลาเด้อครับเนาะตอนนั้น มันมีผู้หญิง สามสี่ คนที่ร้องสุสายใย ป๋อมแปมแล้วก็ก้อยศิรินีพี่น้องว่าฟังเสียงผู้ใดเสียงไผเป็นตาฟังกว่ากัน ทุกคนร้องเพราะเบิด ทุกคนที่ร้องม่วนเบิดทุกคน แต่มีเสียงหนึ่งที่ ที่ฟังแล้ว เป็นตาฟัง ผมหมายถึงเพราะไพเราะทุกคนนะครับร้องม่วนทุกคนที่มีเสียงหนึ่ง ที่ร้องแล้ว ลื่น ลื่นหูเป็นตาฟังกว่า คือฟังแล้วอยากฟังอีกครับพี่น้อง เสียงนั่นคือเสียงอุ๋งอิ๋งพี่น้องกลับไปฟังแบบ อ่า ที่เพิ่นร้องอยู่ถวายเสียง หลวงปู่ศิลานะครับเด้อเพิ่นจะมีเสียงผู้หญิงหลวงอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไปพ่อโจแล้วก็ไปเบิ่งเสียงทุกคน ผมหมายถึงเสียงไพเราะเบิดทุกคนแต่ว่าเสียงอุ๋งอิ๋งนี่ น่าฟังที่สุด อยากให้พี่น้องกลับไปฟังเบิ่งเสียงนั่นล่ะ เสียงที่เพิ่นแล้วก็มาคอมเมนต์ช่องบ้านนอกออนชอนว่า คือช่องบ้านนอกว่าบ่ว่าเสียงนี่มันลื่น แต่ผมมักเสียงอุ๋งอิ๋ง ก็คลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องคลิปหน้าก็ พ้อกันใหม่เฮาสิมีข่าวสารดีๆมาเว้าพี่น้องฟังครับ เกี่ยวกับหมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเกี่ยวกับเวลาเองเฮาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้พี่น้องเดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆเรื่องดีๆมาเว้าพี่น้องฟังสวัสดีครับ
มาลัง เสียงปรบมือสดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำรวยสุขสุขคนกันละกันนะจ๊ะเด้อ
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับบรรยากาศ